วันนี้วันตรุษจีนนะคะ เริ่มต้นนับหนึ่งปีเสือหรือปีขาน และได้เห็นการฉลองของคนจีนทั่วโลกท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า ซึ่งการฉลองก็ไม่ได้คึกคักเท่ากับปีก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็ได้เห็นบรรยากาศที่ไชน่าทาวน์ในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกที่พยายามที่จะทำให้การเฉลิมฉลองเป็นไปอย่างคึกคักเท่าที่จะทำได้ค่ะ ติดตามจากรายงานค่ะ
ตลาดขายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับงานฉลองตรุษจีนในกรุงปักกิ่งคึกคักไปด้วยผู้คนที่ออกมาจับจ่ายซื้อของ ไม่ว่าจะเป็นของประดับตกแต่งรวมถึงตุ๊กตาเสือที่ได้รับความสนใจมากเป็นพิเศษ เนื่องจากปีใหม่นี้เป็นปีขาน รวมถึงของมงคลที่เชื่อว่าจะช่วยนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และขับไล่โชคร้ายออกไป ตามปกติแล้วในช่วงตรุษจีน บรรยากาศในกรุงปักกิ่งจะเงียบเหงากว่าช่วงเวลาปกติ เนื่องจากคนส่วนใหญ่จะเดินทางกลับบ้านเพื่อไปฉลองร่วมกับครอบครัว แต่ปีนี้หลายคนวางแผนที่จะอยู่ในกรุงปักกิ่ง และฉลองตรุษจีนกับเพื่อนๆแทน
家里也给我们寄了吃的嘛，嗯，然后和朋友没回去的朋友啊什么亲戚这样一块儿。
อย่างชายคนนี้บอกว่าปีนี้เขาจะอยู่ในกรุงปักกิ่ง และจะฉลองกับเพื่อนๆที่ไม่ได้กลับบ้านในช่วงปีใหม่ ซึ่งตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเขาทำงานเหนื่อยมาก ดังนั้นนี่จึงถือเป็นโอกาสดีที่จะได้พักผ่อน
就是也是预防疾，你们疫情现在呢，也就怕那什么，呃，传播。
ส่วนผู้หญิงคนนี้บอกว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้เธอไม่สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้ ดังนั้นเธอจะอยู่บ้าน มีความสุขกับการรับประทานอาหาร และจะทำความสะอาดและตกแต่งบ้านให้น่าอยู่ ตอนนี้ยังมีเชื้อโรคแพร่ระบาดอยู่ พวกเราจำเป็นต้องระมัดระวัง ส่วนบรรยากาศในฮ่องกงไม่แตกต่างจากกรุงปักกิ่งของจีน เนื่องจากรัฐบาลใช้มาตรการซีโร่โควิด หรือลดการติดเชื้อให้เหลือศูนย์ ดังนั้นการออกมารับประทานอาหารเย็นร่วมกันเพื่อฉลองวันตรุษจีนจึงทำไม่ได้ ซึ่งอาหารมงคลที่ขาดไม่ได้สำหรับเทศกาลตรุษจีนคือฟูนฉ่อย เป็นอาหารชามโตที่รวบรวมแต่ของชั้นดีราคาแพง อย่างเป๋าฮื้อหรือเอ็นหอยแห้ง รวมถึงอาหารที่มีชื่อเป็นมงคล อย่างเช่นเป็ดที่มีความหมายว่ามีชื่อเสียงที่ดี ส่วนกุ้งออกเสียงเหมือนคำว่าสิริมงคลที่เกิดขึ้นในชีวิต และผักที่ออกเสียงคล้ายกับคำว่าโชคลาภเป็นต้น ตามปกติแล้วครอบครัวในฮ่องกงจะมารับประทานอาหารเมนูนี้ที่ร้าน แต่มาตรการป้องกันการระบาดของฮ่องกงที่สั่งให้ร้านอาหารจะต้องปิดร้าน หลังเวลา สิบแปดนาฬิกา ทำให้ร้านอาหารแห่งนี้เปลี่ยนรูปแบบ โดยทำฟูนฉ่อยแบบให้ลูกค้านำกลับไปรับประทานที่บ้าน โดยเมนูนี้ใช้วัตถุดิบ เจ็ดถึงสิบแปด ชนิดขึ้นอยู่กับราคาและขนาด
外賣嘅套餐啦，咁過時過節我哋會推出一啲盆菜啦嚇，咁啊盆菜嗰個
เจ้าของร้านยอมรับว่าคำสั่งให้ปิดร้านอาหารหลัง
銀碼比較大嘅，咁。
สิบแปด นาฬิกา ส่งผลกระทบต่อธุรกิจเป็นอย่างมาก เพราะรายได้หลักของร้านมาจากอาหารมื้อค่ำ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องหาทางดึงเงินเข้าร้านมากขึ้น เพื่อชดเชยกับรายได้ที่หายไป ดังนั้นในช่วงเทศกาลตรุษจีน ทางร้านจึงทำเมนูฟูนฉ่อย ซึ่งราคาค่อนข้างแพง และทำให้ร้านมีรายได้มากขึ้น ในขณะที่ลูกค้าเองก็พอใจกับการนำอาหารกลับไปรับประทานที่บ้าน
關係啦，咁所以其實你只可以夜晚可以喺屋企食啦，唔可以喺呢個食店嗰度食啦咁樣樣。
อย่างลูกค้ารายนี้บอกว่า
而一個盆菜咧，
ในช่วงที่มีการระบาด
增加咗。
การรับประทานอาหารเย็นที่ร้านทำไม่ได้ แต่การที่มีเมนูฟูนฉ่อยอยู่ที่บ้าน ช่วยสร้างบรรยากาศของวันตรุษจีนได้เป็นอย่างดี ส่วนย่านไชน่าทาวน์ในกรุงลอนดอนของอังกฤษ ที่นี่เคยได้ชื่อว่ามีการจัดงานฉลองตรุษจีนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนอกภูมิภาคเอเชีย แต่การระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ซึ่งปีนี้การจัดงานฉลองในย่านไชน่าทาวน์จะมีขนาดเล็กลง โดยเน้นการตกแต่งสถานที่ด้วยโคมไฟสีแดง และจะไม่มีการเชิญชวนให้ผู้คนเดินทางมาที่นี่ เพราะไม่ต้องการให้เกิดความแออัด โดยประชาชนสามารถติดตามชมบรรยากาศการจัดงานในย่านไชน่าทาวน์ผ่านโทรทัศน์ได้ ส่วนตลาดขายอาหารในช่วงตรุษจีนนั้นจะเปิดให้บริการนาน สอง สัปดาห์ เริ่มขายตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ในขณะที่หลายคนบอกว่าปีนี้ขอฉลองตรุษจีนอยู่ที่บ้านดีกว่า เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ